Yo what's up กันนะฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมโยผม Bank20Bant นะครับก็วันนี้นะครับเรามีสาหร่ายมานำเสนออีกแล้วนะครับอันนี้จะเป็นรสบาร์บีคิวนะครับผมจาก part ที่แล้วนะครับเราจัดไปกับรสวาซาบินะครับ วันนี้เราจะมาจัดรสบาร์บีคิวกันนะครับว่ามันจะเด็ดหรือเปล่านะครับจะทำการแกะซองก่อนเลยนะครับผม ตัดแล้วชวบแล้วเราก็ฉีกกันนะครับฉีกเข้าไปว้าว เราจะมาลองชิมกันดูนะครับว่ารสชาติเป็นเช่นไรนะครับผม อันนี้เป็นรสบาร์บีคิว ไอสัตว์กูยังไม่กัดเลยเฮีย <laughs> เสียงลั่นแล้ว <laughs> เชี่ยรสซอสบาร์บีคิวโคตรเข้มข้นอ่ะ ขอชิมอีกนิดนึงฮะ รสชาติจะแบบ ซอสบาร์บีคิวเข้มมากเลยครับผม กลิ่นบาร์บีคิวนี่แบบขึ้นจมูกเลย สำหรับใครที่แบบว่าอยากกิน รส ซอสรสบาร์บีคิวอย่างเงี้ยอร่อยนะครับ มันจะมีความ spicy spicy ไม่ได้เผ็ดแบบไทยๆนะมันจะแบบเผ็ดแบบร้อนๆข้างในลิ้นนิดนึงนะครับ ก็โอเคนะ บอกเลยว่า ขึ้นจมูกบาร์บีคิวนะครับ กินแล้วหยุดไม่ได้เลยอะ จริงๆนะ จะปากเต็มคำเลย หยุดไม่ได้อ่ะ <laughs> แม่งอร่อยอ่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับก็ใครสนใจก็สามารถไปกดลิงก์ที่นี่ได้นะแล้วก็ติดต่อแม่ค้านะครับ ชิ้นละ25 บาทเองเอ้ยถุงละ25 บาทเอง ก็เพื่อนๆก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับแต่ทางที่ดีนี่ถ้าติดต่อทางลิงก์แม่ค้าดังด้านนี้นะครับไม่มีการโกงแน่นอนนะครับได้ของ 100% แล้วก็กินยั่วๆนะฮะ กินหยุดไม่ได้ยัง โอเคครับผมแบงค์คงบอยก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ไว้ติดตามใหม่ part หน้านะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมผม เพลินๆกันนะฮะเดี๋ยวผมขอไปเพลินๆกับสาหร่ายนี้ก่อนนะครับ